ทุกศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้าย มีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนครองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำ ทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน คลองธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้คนครองธรรม ลงมาในพื้นที่ของตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา จุดที่ผมนั่ง เรียกว่าบ้านเขาเขียวครับ เป็นชายหาดเป็นที่พัก เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยว วันนี้ผมจะคุยในเรื่องของประเด็นก็คือ การใช้ชีวิตให้เป็นสุขโดย การตั้งสมาธิอย่างแน่วแน่ในการดำเนินชีวิตหรือว่าการเจริญรอยตามครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะไปคุยกับนายกเลาะ ซึ่งนั่งคอยอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับไปเลยครับท่านผู้ชมครับ มานั่งอยู่กับนายกเสกสรรชาหิมซา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา วันนี้จะคุยกับท่านและก็ท่านจะคุยกับเราในรายการคนครองธรรม ประเด็นก็คือ เรื่องของการทำสมาธิว่ามีความหมายพันผืนและข้อสำคัญ ชีวิตของท่านนายกเองนั้นนะ ผมเชื่อแน่ว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำมาทำสมาธิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับบังบ่าว
ครับ ครับนายกครับผมเอ่ยชื่อถึงเรื่องของการทำสมาธินอกเหนือจากการทำละหมาดหรือว่าสมายัง
ครับ
ท่านนายกมีแนวทางหรือวิธีคิดพันปรือกับเรื่องนี้ครับ
โดยปกติแล้วนะการทำสมาธิ ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์หลายๆท่านหลายๆด้านนะครับบังบ่าว ประโยชน์ด้านแรกทำให้จิตใจเราสงบ การทำสมาธิเนี่ยจริงๆก็มันเป็นการ ตั้งจิตมุ่งมั่นจดจ่อ
อืม
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
ครับเพื่อให้สติ เราให้จิตใจเรา
อืม
ได้สงบนั่นคือหลักการเบื้องต้นผมคิดว่าหลักการการทำสมาธินี่ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นพันๆปีมาเลย
อืม
ในในในหลักการที่ การนั่งสมาธิตรงนี้ในหลักสมาธิของ การนั่งเพื่อ รักษาจิตใจ บางคนนี่ผมมองว่าบางคนบางบ่าวทุกวันเนาะ
อืม อืม อืม
ทุกวันนี่บางคนที่ขาดสมาธิขาดสติมันพอสมาธิไปสติมันก็เริ่ม
ร่วนเร่
เริ่มที่จะเร่งขึ้นอ่า
ร่วนเร่ด้วย อืม
ทำให้คิดอะไรต่างๆนานาเกิดเหตุ ที่มันไม่ได้คิดที่จะเกิดมันก็เกิด
ครับ
นั่นหลักการที่ว่าสมาธิหนึ่งต้องแน่วแน่ที่จะทำอะไร
อืม ครับ
แต่สมาธิก็ให้นึกถึง หลักของความดีไว้ด้วย บางครั้งเนี่ยการนั่งสมาธิสมาธิเพื่ออะไร
อืมอืม
หนึ่งผมมองว่าสมาธิเพื่อสุขภาพเลย แต่เดิม ก็มองว่า หลักการนั่งสมาธิด้านศาสนา
อืม ครับ นี่สำคัญคำว่าสมาธิทางด้านศาสนา
อื
เราเป็นคนนับถือศาสนาอิสลาม
ม ครับ
ท่านนายกมีแนวคิดเรื่องของการ สมาธิเพื่อศาสนาเนี่ย ในความหมายก็คือการละหมาดใช่ไหม
ครับ ครับ อ่า โดยหลักเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเคย
อืม
ณวันนี้ก็อายุมากขึ้น
ไม่น่าเชื่อว่าอายุมาก
เนาะ อายุมากขึ้น
ผมเล่แล้วสามสิบกว่าปี
ว่านะ พออายุมากขึ้นก้นโร่เนี่ย
ครับ
ช่วงหัวเลี้ยวหัวโตระวังคอโตระวังวัยรุ่นกับ คน อ่า กลางอายุง่ายๆว่ากลางอายุเนี่ยสูงอายุนะบางบ่าวเราเราไม่ได้สูงอายุ
สูงหันไปทางอื่น ถ้าว่าสูงหยางมาทางนี้
เนาะ ก็
อ้าว
ก็รักของเราเพราะช่วงคอโตตรงนี้แหละ
ครับ
มันเป็นรักหัวเลี้ยวหัวโตที่เอ๊ ด้านชีวิตครอบครัว
ครับ
ด้านสังคม ด้านต่างๆมันเกิดขึ้นมาในช่วงที่ว่าคนตอนตอนสี่สิบอย่างไปห้าสิบเนี่ย
อืม
ช่วงตรงนี้ เรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของความเป็นโยเนี่ยมันจะต้องเก็บมาคิดหลายๆเรื่อง
ครับ
กลายเกิน เป็นสติแตกก็ได้ถ้าไม่มีสมาธิในการที่จะคิดให้มันเดินหน้า
อืม
ทำพลือ ที่จะ อิมันอิสลามก็เรียกความอิมันในตัวก็
อ่า ครับ
ก็ต้องมี
ครับ
ผมนี่หากว่าไม่มีความอิมันในตัวผมว่าวันนี้ผมสติแตกเหมือนกัน
อืม
อ่าเนาะเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ครับ
มันก็เป็นบทเรียนหลายๆตัวที่จะต้องเก็บมาคิดที่ต้องเก็บมากรองว่าสิ่งเหล่านี้เราจะเดินต่อไปดีไหม
อืม
จะถอยหลังหรือนี่ก็เป็นการคิดอ่าแต่เดินหน้าก็เดี๋ยวพลาดหรือไม่ดีหรือไม่
จะเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง อืม อืม
มันเกิดปัญหาที่เอามาคิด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 ส่วนหนึ่งก็ต้องเอาศาสนาเข้ามาหลอม
อืม
พอหลอมทางศาสนามันเริ่มแหละเออคนเรานี่พอแก่ตัวมันเริ่มเริ่มคิดเริ่ม เริ่มเข้าแก่ อัลลอฮ์
อืม
ทุกคนเนาะกูทุกคนไม่ว่าใครที่ผ่านชีวิตวัยรุ่นมา มันก็ต้องห้าวมันก็ต้องดื้อมันก็ต้องเกเร
อืม
อุปสรรคในสวนตรงนี้มันต้องเจอทุกอย่างในชีวิต
ครับ
เสร็จแล้วพอมาอายุกลางคนก็เริ่มคิดได้คิดได้อายุ พ้นแต่กลางก็เริ่มสรรหาชีวิตของครอบครัว
ครับ
พอพ้นแต่กลางวันนั้นเอา ชีวิตครอบครัวศาสนาองค์ประกอบที่จะนำพาได้ได้ดี
อืม
ในเมื่อใจไม่อีมันในเมื่อใจไม่โย ทั้งหลักศาสนาอยู่บ้าง
อืม
ส่วนใหญ่บางบ่าวบางเล็กอะ
อืม
คนที่ไม่ค่อยยึดหลักศาสนาไม่ว่าศาสนาใดๆก็ตาม
ครับ อืม
ศาสนาพุทธเอ่อ ไทยพุทธเขาอิสลามเรา
อืม
หรือคริสต์
อืม
ถ้าพอเอาหลักของศาสนามาเป็นแนวทางของชีวิตนี่มันจะโอเคนะบางบ่าว
อืมอืม
หลักการคิดตรงนี้ว่า
ครับ
มันมันต้องโอเค เสร็จแล้วก็ สมาธินี่แหละ เวลาเราละหมาดเนี่ยเวลาเราสวดมนต์
อืม อืม
แม้ว่าจะเป็น พุทธคริสต์อิสลามก็ตาม
ครับ
การนั่งสมาธิตรงนี้ก็เหมือนการนั่งสมาธิ
อืม
นึกถึงพระเจ้านึกถึงความดีนึกถึงอะไรต่างๆนานา ที
อืม่
ที่มุ่งมั่นจดจ่อ
ครับ ครับ
นี่คือมุ่งมั่นจดจ่อแหละ เรานั่งสมาธิตรงนี้เราละหมาดนี่ก็ใจมันต้องไปถึงอัลลอฮ์
อืม
อิสลาม ไทยพุทธก็ พระพุทธเจ้า
ครับ
มันก็ไปก็ ใจมันต้องจดอยู่ตรงนู้น
ครับมันเลยเกิด
ใจมันนิ่ง
เกิดความนิ่ง
ครับ
เกิดความไม่อยากจะได้เกิดความ เอ่ออะไรที่เขาเรียกว่าให้หยุดอยู่กับที่
มัน
แต่ว่าเดินไปข้างหน้าอย่างมีจุดหมาย
ครับ
เหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนของเรา ถ้าโฟกัสหรือว่าเน้นลงไปที่เรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่ดีไม่ร้าย
อืม
ที่ไม่ดี
ครับ
ไม่ใช่ไม่ร้ายที่ไม่ดี
อืม
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรา นายกมีแนวทางที่จะแนะนำหรือว่า ส่งซิกไปถึงประชาชนคนและรายการเราบรรพเพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นครับ
โดยหลักจริงๆแล้วเนี่ย อิสลามเราสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ครับ
ศาสนาอื่นก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามจีน ก็แล้วแต่ สอนให้คนเหล่านี้เป็นคนดี การปลูกฝัง ในเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆบางทีถูกฝังชิปเหมือนว่า ชิปที่เราฝังไว้ให้เด็ก
อืม
เป็นชิปแบบไหน
ครับ
พอฝังไปในทางที่ไม่ดีอบรมบ่มวิสัยให้ บุคคลแล้วเนี่ยเด็กในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่นี่
อืม
พอฝังชิปเข้าไปในสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนว่าการยุยงปลุกปั่นตรงนี้
ครับ
มันจะเกิดง่ายที่สุด
อืม
สองในเรื่องของการให้ความรู้
ครับ
และการสร้างอนาคตให้กับเยาวชน
ครับ
การให้ความรู้ก็คือ ความรู้เนี่ยจะเปลี่ยน ไปจากหลักศาสนา
คือไป ไปให้ตามขั้นล่องคลองถ้ำ
อืม ง่ายเปลี่ยนจากหลักศาสนาที่ ถูกศาสนาสอน
อืม
บัญญัติไว้เลย ว่าสิ่งเหล่านี้ดีดีดีทำไว้ได้ดีแน่
ครับ อืม
แต่บางคนสอนให้เปลี่ยนไปจากศาสนาผมมองว่า มันเลย หลักของการประพฤตินี่ผิดแนวทาง
ครับ
หลักของการนำพาชีวิต ถามว่าวันดี เรื่องของ วิถีชีวิตแต่ละชุมชนค่อนข้างจะต่างกัน
ครับ
ชุมชนหนึ่ง มีสวนยางมีนา
อืม
อีกชุมชนหนึ่ง มีทะเลทำมาหากิน
ครับ
วิถีชีวิตแต่ละคนมันต่าง
อ่า
บทบาท ของหน้าที่ของแต่ละคน มันก็ก็ต่างไปด้วยสังคมเมืองก็ต่างอีกแบบหนึ่งกับสังคมชนบท
ครับ อืม อืม
สังคมเมืองค่อนข้างจะมีความรู้ด้านหลักเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นนี่ต่างๆเพื่อทำมาหากินประกอบอุตสาหกรรมในอนาคต
อืม อืม
สังคมชนบท
ครับ
อ่ะต้อง ไปอยู่กับชีวิตของการ หัดวิชาชีพ
ครับ
ต่างๆก็กรีดยางมั่งทำนามั่งนี่สังคมชนบทออกเล่มั่ง
ครับ
สังคมเรานี่ ถ้าเอามาผนวกรวมกันมันจะเป็นคนคนคนเดียวก็มันมีคุณภาพขึ้นมาทันที
ครับ
บุคคลเหล่านี้ โตในสังคมเมืองบุคคลเหล่านี้โตในสังคมเมืองมั่งสังคมชนบทมั่งผมมองว่า มันจะ ความคิดมันจะแตกฉานขึ้น
ครับ
พอความคิดแตกฉานขึ้นผมว่าบุคคลกลุ่มนี้สามารถสรรหาอาชีพให้กับตัวเองได้
อืม
ไม่ก่อความวุ่นวายนี่นี่คือหลักที่ให้คนมันได้มีอาชีพ
ครับ
หลักที่สองก็คือการศึกษาแหละการศึกษาก็ต้องสร้างระบบการศึกษาให้เขาให้ได้ง่ายคนหลังสมองได้ง่าย
อ๋อ
การศึกษาเนี่ยรวมถึงภาคสามัญเอาคือให้รวมถึงภาคสามัญภาคศาสนาเข้าไปด้วย
อืม
มาเป็นองค์ประกอบครับ
บวกเข้าไปเลย อืม
หลักการสอน หลักการสอนของคนที่มีคุณวุฒิเข้าไปเลยคนที่มีวิชาก็พยายามสอนลูกหลาน
ครับ
พ่อแม่เองก็ต้องสอนลูกหลานไปชี้นำในทางที่ดี
อืม
มันก็ คงจะไม่เกิดความวุ่นวายพอเด็กโตมามันก็มีแนวคิด ที่จะ สรรหาอาชีพพาตัวเองได้
ครับ
หลักของการ พวกนี้แหละเรื่องยาเสพติดต่างๆก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำให้ บุคคล หรือ ที่จะทำให้บุคคลมัน มันเล่ไปได้กับยาเสพติด
อ่า
คือง่ายๆว่าณวันนี้เนี่ยกลุ่มของภาวะเสี่ยงของยาเสพติดนี่มาก
อ่าอ่า ครับ
พอเซียนยาง่ายๆภาษาบ้านเราว่าเซียนยาพอเซียนยา
อืม
ใช่ทำอะไรก็ อ่ะ ตอนเดียวอยากยาเนี่ยดำเลือหลักก็ต้องเอา
เอาพี่ เอาพี่ เอา
อ่า หลักอาญาต่างๆฆาตกรรมต่างๆ
อ่า
ทำได้ทั้งเพอันนี้ก็เป็นเหตุเรื่องของยาเสพติดด้วย
อืม ครับ
ครับนั่น
ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะวันนี้ที่ทำให้คนเราเสียสมาธิไป ก็คือเรื่องของการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต
อืม
หรือว่า อะไรง่ายๆว่าวันๆไม่พักทำไรเลยเดี๋ยวนั่งรูดไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
หนังจิ้มก็บักเดียว
อ่า
นั่นเนาะ
นายกมีแนวคิดเป็นปรือครับเรื่องนี้
ปัญหา
ปัญหาที่เกิดขึ้น
ว่าณวันเดย์
อืม
คนขาดสมาธิใช่ไหม
ครับ
วันเดย์จิตชายแหละ คน ค่อนข้างจะไม่มีสมาธิ
อืม
หนึ่งเกิดจากความไม่สงบ สองเกิดจากฐานของเศรษฐกิจ ตอนเดียวที่ไม่มีสมาธินั่งอยู่เลยเรา
ครับ อืม
<coughs> ที่กินข้าวกับอะไรตัวเดียวเนี่ยชีวิตของครัวเราเนี่ย
อืม อืม
โลกมีอะไรมี ถ้าขาดสมาธิมาณณเวลาที่เราอดณเวลาที่ลูกไม่มีอะไรกินตัวเดียวนี่
อืม อืม
สมองคิดอ่ะอะไรจะทำปือดีนี่ตัวเดียวได้กินอะไรล่ามือคำตัวเดียวเนี่ย
อืม
หัวลุงยกขึ้นตัดยางดอกขึ้นออกเลยได้กินอะไรล่ะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม สมาธิมันไม่มีหรอกในเมื่อว่าภาวะพุ่งให้อดอยู่เนี่ยถามว่าเวลาเหนื่อยเนี่ย
อืม อืม
<laughs> เวลาอยากข้าวนี่สมาธิมีไหมยงวะ ไม่ค่อยมีนะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ค่อยมี <laughs> อยากข้าว
เออ เอาเอาเอา
นี่คือหลักการของทางเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจดีปากท้องดี
ครับ
แน่นอนว่าสมาธิในต่างๆมันก็ดีขึ้น
ครับ
ก็ต้องมองหา เบียร์ในกระเป๋ายังพวกหรือวันดี
อืม
ถ้าเบียร์หาไม้ในกระเป๋าบางบ้าต้องคิดว่า บางบ้ามีสมาธิในการที่จะทำได้ได้ทั้งสิ้นมา
เดินไม่ตรงทาง
โอ้ย <laughs> จะไปนู่นสักเดียวอีกขนาดมันรถน้ำไม้
ไม่ได้ เออเออเออ
โอ้ย จะไปหาข้าวกินรู้รู้มั้งนี่ ไปไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ฟันแล้วสมอง เริ่มปวนเริ่มปวน
ครับ
จะหนังสมาธิจะจะทำปลือดีอะ ทำยังไงจะให้สมาธิลบมา
มันต้องแก้ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่
<coughs> น่ามา
มันต้องแก้ตั้งแต่
ครับ
สาเหตุ ต้องแก้ตั้งแต่สาเหตุเริ่มต้นเกิดมาจากอะไรใช่ไหมท่าน
ครับ อืม ครับ ใส่ลืมตน
เออ
ผมก็มองว่า สมาธินะโอเคอยู่เลย
ครับ
ว่าพอ พอณวันเดียวเราไม่มีสมาธิเลยเนื่องจากสมาธิของเรามันถูกตีแตกไปซะเลย
อืม ตะบะแตก
ตะบะแตกไปซะเลยเอ๊ะเราจะทำ เวียนหาสมาธิ
ครับ
กันได้ยังไง อ่าคือสังคมครับสังคมตรงนี้เราอยู่กับคนเราอยู่กับเพื่อน
ครับ
อย่างน้อยเออบางบ้าวันเดย์ยังเบียร์มา <laughs> กลายเป็น
คำคำถามแรก
คำถาม เอ้าต้องการความช่วยเหลือแล้ว
ครับ
เพราะว่าความคิดของเราคนเดียวมัน มันไม่เกิดเลย
อืม
บางทีต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้างช่วยมาล้อมให้ดีดิ
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดบางบ่าวยังเบียร์บายทุกวันน่ะยับอีผือโชว์ ถ้านานๆที่ไม่ปลือ
นี่ครับคือผมมองว่า
ครับ
สุขภาพจิตเราจะดีก็คือ หนึ่งก็ต้องเกิดจากสิ่งแวดล้อมสอง คือสังคม
ครับ
สามศาสนา
ครับ
สามตัวนี้ผมว่าน่าจะโอเค วิถีชีวิตเราจะดีขึ้นสมาธิ
อืม
อ่าอ่าหนึ่งสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อมปักพวกทีมงานโน่นนี่นั่นนี่เออยื่นมือเข้ามาช่วยไหมเวลาเราลำบากเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
ในประเด็นหนึ่ง
ครับ
สอง ศาสนา
ครับ
ถ้าเราไม่อยู่ในศาสนาเลยเนี่ย
อืม
ตายเลยแย่เลยอย่างน้อยเอาเด้อ
อืม
ต้องเอาศาสนาเข้ามาล้อมจิตใจบ้าง
ครับ
เรานั่งสมาธิก็นึกถึงอัลลอฮ์ เห็นไหมเวลาเรานั่งก็นึกถึงพระเจ้า
อืม
นึกถึงที่ให้บางคนก็นึกถึงก็ ให้ตกเบอร์ดิ <laughs> กลายเป็นกลายเป็นเชิงเดียวว่า
เออเออ
ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
มันเป็นล้อมใจเหมือนกันอ่าเนาะเป็นการล้อมใจ
อ๋อ ครับ
เป็นการล้อมใจสามเรื่องเนี้ยการศึกษาอะไรต่างๆนานาเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ เออ
ที่มันจะทำให้สมาธิในตัวบุคคลคนนั้นได้ดีขึ้นอาชีพเรามีอาชีพประจำเราคงจะไม่ซีเรียส
ครับ
อาชีพประจำของคนแต่ละคนเช้าก็ออกไปทำงาน
อืม
เย็นก็ลบมาบ้าน
ครับ
ค่าตอบแทนมีเงินเดือนมี เชื่อเถอะว่าบุคคลเหล่านี้เขามีงานมีการทำเขาไม่ไปทำในสิ่งที่หนองหนองกรอบที่ที่มันชั่วร้ายแน่
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่มีงานทำไม่มีอะไรต่อเช้าแต่กินอะไรนี่แหละ ปัญหาประเด็นว่าเศรษฐกิจมันแย่
อืม
จะกินอะไรต่อเช้านี่แหละบุกกลุ่มคนเรานี่แหละที่ปัญหาสติแตกแน่
อืม
โลกหรือล้านหรือไอ จะกินอะไรล่ะพวกนี้
ครับ นั่นคือสิ่งที่น่าจะคิด และเป็นสิ่งที่น่าจะต้องหาวิธีการในการแก้ไข
ครับ
ไอ้คำถามที่ว่าเออจะกินอะไรตอนเช้า
ใช่ จะกินอะไร
ถ้าเกิดนายก สามารถแก้ได้นายกอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
อ่าโดยหลักการนะ
อืม
ถ้าถามว่าโดยข้อตำแหน่งของผมเนี่ย
อืม
การอนุมัติงบประมาณนี้มันทำไปไม่ได้อยู่แล้วในส่วนบุคคล
ใช่ ใช่
อ่าเรื่องของงบประมาณนี่นี่นี่คือพูดในถึงด้าน ที่เอาเบี้ยหลวงไปให้คนเรานี่
อืม
คนต่อคนคนต่อคนน่ะ มันมันไม่สามารถจะทำไม่ได้
ครับ
แต่ส่วนตัวผมเองนี่ สิ่งที่ช่วยได้ ก็ช่วยมาตลอดบุคคลในหมู่บ้านหรือบุคคลที่ <coughs> คือผมง่ายๆไม่ได้ชมตัวเองผมคนใจดี
ครับ ครับ
<laughs> ก็เพื่อนมา
นายกมาเบียร์เลย
มันบางทีก็ ยอมยืมเบียร์เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนอ่ะ
ครับ
เบียร์ให้เปล่าเองอะมานั่นเป็นนิสัยแต่คือง่ายเขาได้ขาดหมอง่ายเขาคือให้ทำหรือก็ได้เขา
เออ ให้เขาได้ได้ได้อยู่อืม
มาแล้วให้ได้ใบใจ
อืม
ว่า บายใจกลับง่ายๆว่าเวลา
ครับ
แต่โดยโดยส่วนตัวนั้น มันมันก็อุปสรรคนั่นแหละในเรื่องที่จะช่วย
ครับ
กลุ่มคนเรานี่เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ <coughs> ไม่มีอะไรจริงๆทรัพยากรมาเรานี่กองทั้งหมดเพียบ
ครับ กุ้งห้อยปูปลา
ลงมืองวยมั่งนะ <laughs> นั่น
กุ้งห้อยปูปลายัง
แต่แต่มืองวยนี่ ร่างกายทำงานเล่ล่ะมันไม่ได้อดอะไร
ครับ
เพราะทรัพยากรบ้านเราภาคใต้บ้านเราพื้นที่บ้านเรานี่มีทั้ง คู่ของน้องบึงทะเลกวนหน้า
อืม
ถ้าทำกันไปเลยก็ แน่นอนว่าชีวิตจะจะไม่ขัดสนไม่ไม่อดหรอกเนาะเราเนี่ยฝึงเฟื่อย
อืม เอ่อในฐานะที่เป็นคน วัยกลางคน หรือว่ายังอ่อนหรือว่าวัยกลางคนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้นายกอยากอีกควักอะไรไปถึงเยาวชน คนรุ่นใหม่น้องๆที่ชมรายการของเราอยู่สักนิดครับ
อืมสำหรับน้องๆนะครับเยาวชนที่จะ
ครับ
โตเป็นใช้ชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือ เชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังครูบาอาจารย์
ครับ
และก็ มีความตั้งใจที่จะทำอะไรให้เกิดเหตุเกิดผล ตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิต
ครับ
ก็ดี ตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิตว่าเออเราโตไปนี่จะทำอะไรไม่ได้ เป็นจุดมุ่งหมายที่จุดประกายของเรา
ครับ
เราจะได้เดินถูกทาง เออต่อไปเราจะเป็น ช่างซ่อมรถ
อืม
อ่าง่ายๆว่าเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยเราต้องเรียนสาขาน้อย อ่านี่สำหรับนักเรียนเยาวชน
ครับ
เราจะ ช่าง ซ่อมคอมเราจะไปเรียนสาขาไหนให้มันถูกทาง เราจะเป็น ผู้จะประกอบกิจการใดๆไปเรียนอะไรบัญชีหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยแม้ว่าฐานวิชาชีพกับสายสามัญมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
อยู่ที่การใช้ชีวิตของคนเรา
อืม
ให้เกิดคุณภาพเท่าไหร่ให้เกิดค่าของความเป็นมนุษย์ง่ายๆว่าค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมันมันสูง
ครับ
ถ้า เราสร้างให้เกิดค่ากับตัวเราเอง เราคิดว่า อนาคตเราคงจะ ไปได้โหลด
ครับ เรื่องเดียวแรงกับ น้องแล้ว
ครับ
ให้แรงกับผู้ปกครองด้วยเรื่องนี้ครับเชิญครับ
สำหรับผู้ปกครองผมมองว่า พื้นที่ของเรามันหลากหลายสังคมหลากหลายวัฒนธรรม ผู้ปกครองเองก็ต้อง วาง บรรทัดฐานให้กับลูกๆของเรา
ครับ
ว่าเอ๊ะต่อไปในอนาคตข้างหน้านี่ลูกเรา จะทำปลือ จะอบรมเพื่อจะให้ไปสู่ทางไหนดีการเรียนการสอนหรือว่าการที่จะเป็นคนดีในอนาคต
ครับ
จะทำมันปือผู้ปกครองก็ต้องตั้งเป้าเหมือนกันว่าเราต้องเปือให้ลูกเราเป็นคนดีในอนาคตผู้ปกครองต้องตั้งเป้าว่าให้ลูกเราเป็นคนดี
อืม ครับ ครับ อืม
ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนผู้ปกครองทุกคนตั้งเป้าให้ลูกเองเป็นคนดีแน่นอน นี่นี่หลักคิดเบื้องต้นเลย แต่ว่า สิ่งแวดล้อม
อืม
สังคมนี่แหละ มันจะนำพา ลูกเรา ไปในทางที่ ไม่ค่อยดีได้ง่ายๆสังคมสิ่งแวดล้อมตัวนี้เป็นจักรกล
ครับ
สำคัญในการที่จะจะบังคับลูกหลานเราไปในทาง ดีหรือไม่ดี
ครับ
ถ้าผู้ปกครอง ส่วนใหญ่เนี่ย หลักของผู้ปกครองถ้าสอนในหลักศาสนาให้กับลูกผมว่า ลูกมากก็ไม่เที่ยวเกเร
อืม
เอาศาสนามามาบ่มมาสอนให้ลูก
ครับ
หลักก็คือสอนให้รู้จัก คารวะให้รู้จักมารยาทให้รู้จักหลักศาสนาพวกคนเหล่านี้ผมว่า เด็ก พอได้รับการสอนในรูปแบบนี้โตขึ้นมา คนรอบข้างก็รักคนรอบข้างก็ชอบ
ครับ คือสั้นๆว่าให้
เพราะ อืม
เดินตามหลักการของศาสนา
อืม
ในการใช้สมาธิ
ครับ
นั่นคือคำตอบสุดท้าย วันนี้รายการของเราต้องขอบพระคุณ ไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสกอมเทพา
ครับ
ท่านเสกสรร ซาฮิมซาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องลาไปก่อนแล้วคนครองธรรม พบกันไหม รอบหน้าสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ